สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปโชคเก้าชั้นค่ะ โชคเก้าชั้นด่างนะคะ ต้นนี้ สีของน้องประมาณด่างออกเป็นสีสีส้มค่ะ ประมาณเป็นสีส้มนะคะ ด่างดีด่างสวยด่างกระจายอยู่ค่ะ ต้นนี้ ไม้ในกระถางแปดนิ้วนะคะแปดนิ้ว ทรงดีทรงสวยนะคะ ทรงดีทรงสวย ต้นนี้เปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทไม้ในกระถางแปดนิ้วนะคะแปดนิ้ว ไม้ส้มนะคะ ด่างออกเป็นสีส้ม ชมพูส้มนะคะ ดูต้นต่อไปค่ะ ต้นต่อไป ต้นนี้ทรงใบดี ทรงใบสวยนะคะ ใบยาวๆตั้ง สี่สิบห้า องศานะคะ มีหน่อ มีหน่อมาแถมอีกหนึ่งหน่อข้างๆนะคะ ต้องเลี้ยงให้มันโตกว่านี้ และหน่อก็ด่างดีอยู่นะคะ ด่างกระจาย ด่างกระจาย ไม้โดยรวมๆรอบนอก สีออกเป็นสี สีอะไรดีอะแบบนี้ สีสนิมเหรอ มันไม่ดำ มันไม่ม่วงนะ มันไม่ดำ มันไม่ม่วง ด่างดี ด่างกระจายอยู่นะคะ แต่ว่าพอใบมันแก่ไป มันก็กลบ สีมันจะกลบ สีมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าทรงใบมันสวย ใบลูก ลูกของเขาก็ด่างนะคะ ด่างขาว เอ่อ ด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลือง แต่อันเนี้ยขอบมามันเริ่มออกเป็นชมพูหน่อยแล้วนะคะ ออกเป็นชมพูม่วงแล้วสำหรับใบยอดต้นนี้นะคะ มีความเป็นชมพูม่วงแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าต่อไปอนาคตมันจะม่วงได้มากขนาดไหนเหมือนกันนะคะ เห็นแต่ใบปกตินี่มันยังไม่ได้มีชมพูม่วง แต่ว่าพอใบยอดนี่มามันเริ่มมีชมพูม่วง ต้นนี้ไม้แปดนิ้วเปิดในราคาห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ โชคเก้าชั้น ได้หน่อหนึ่งหน่อ ทรงดีทรงสวยแปดนิ้วห้าร้อยห้าสิบบาท ต่อไป ต้นนี้ด่างสวยเลย นี่ ด่างแบบนี้ด่างสวย เขาเรียกไม้สามสี Green of Green นะคะ ต้นนี้ด่างสามสีนะคะ เขียว ขาว เหลือง และจะมีชมพูแซมมานะคะ ใบยอด ใบยอดด่างดีด่างกระจาย ด่างสวย แบบนี้ค่ะ ด่างดีด่างกระจายด่างสวย แล้วก็ นี่แบบนี้ ต้นนี้เปิดที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อนาคตสวยแน่นอนต้นนี้ อนาคตเป็นไม้สวย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม้ในกระถาง แปด นิ้ว สวยงามค่ะต้นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนดูใบยอดของเขา ด่างมาเต็ม เป็นใบรอง ใบรอง แล้วก็อันนี้ก็ใบรอง ด่างแบบ ด่างทุกใบอะค่ะ ด่างทุกใบ ใบล่างสุด นี่ค่ะ มันสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวี่ทุกวันนะ สำหรับต้นนี้สวยขึ้นทุกใบเลย ต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม้ในกระถาง แปด นิ้วค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม วันนี้คลิปนี้นำเสนอ สาม กระถางนี้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย กับ เจ็ดร้อย บาทค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม ไม้สวยงามคุณแหม่มค่ะ ขอบพระคุณค่ะ